สวัสดีครับผม อ๋อยังไม่มีใครเข้ามา สวัสดีครับทุกคน จะถามว่า เมื่อกี้มีใคร ดูไลฟ์ของ Q Press กันบ้าง สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามา สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่ เข้ามานะ ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกงานเลยนะครับ เมื่อกี้ก็มีงานที่ไลฟ์กับ Q Press ไปนะครับ กับผู้โชคดี เพิ่งเสร็จเลย แล้วก็มาขึ้นรถ กำลังจะกลับบ้านพรุ่งนี้ก็มีภารกิจถ่ายละครต่อครับ แต่จะบอกว่า พรุ่งนี้อย่าลืมฟังเพลงกันนะ เอ้ยมาขายเพลงแหละเอาจริงๆแล้ว ขายกันตรงๆเลยครับเป็นเพลงเป็นประจำนะครับผมที่จะออกแล้ววันพรุ่งนี้นะครับผมทาง ทุกสตรีมมิ่งแหละทุก streaming platform แต่ว่าใน YouTube นะครับก็จะเห็นกันได้ตอน 10 โมงเช้านะจ๊ะ อย่าลืมไปดูกันก็เป็นเพลงที่ เป็นเพลงดองอ่ะเป็นประจำครับผมชื่อเพลงก็เป็นเพลงที่แบบดองไว้นานมากๆแล้วแล้วก็ทำไว้นานแล้วแล้วก็เคยแบบ เกริ่นๆ กับทุกๆคนไว้แล้ววันนี้ก็เลยมาขายซ้ำ เดี๋ยวต้องมาดู แบบแจ๋วมากแจ๋วมากจริงๆอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับก็เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ ดองไว้ สักระยะหนึ่งแล้วก็ได้ทำกับพี่ๆ ที่เจ๋งมากๆตั้งแต่เริ่มทำเริ่มคุยแล้วก็ มาถึงวันนี้แล้ว ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะครับ ที่จะให้ทุกคนได้ ดูแล้วก็ได้ฟังกัน ตื่นเต้นนะไม่รู้จะบอกอะไร นานมากเลยนะครับสำหรับเพลงนี้ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าเกิดว่างเดี๋ยวจะมา นั่งไล่ไลฟ์แล้วก็ นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ครับว่า เป็นยังไงกันบ้างหรือไม่ก็เป็นแบบ คือทุกคน
เปิดตัวปากเป็นปูนะ
รู้สึกยังไงกันบ้างกับเพลงที่ปล่อยไปนะครับ วันนี้ แอบมา ประมาณนี้แหละ เพลงอื่นๆก็เดี๋ยวจะค่อยๆนะครับ
โอเคครับ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆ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 
ได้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 ครับ
มีใครรอฟังบ้างไหมจ๊ะ ขอท่อนหนึ่งด้วย มีคนบอกว่า ขอสักท่อน ยังคงคิดถึงเป็นประจำ รอดูเลยนะครับ รอฟัง ว่า ทุกคนคิดเห็นกันยังไง คิดถึงเสมอนะครับ ทุกๆท่านเลย หวังว่าเราจะได้เจอ กัน เร็วๆนี้แต่จริงๆเราก็จะมีงานที่ต้องเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวติดตาม มาหากันได้นะครับผม เขาแซวบอกว่าจำเนื้อไม่ได้หรอจำได้สิจำไม่ได้ได้ไง ยังไงก็ฝากเพลงไว้ได้ด้วยนะครับผม ฝาก inter fan ด้วย Hello International fans นะครับ Tomorrow I going to release นะครับ my first song on my YouTube นะครับ My YouTube name is Jirayu ตั้งศรีสุข Maybe on 10 a.m. Stay tuned. ไปฝึกร้องกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย มาขายของแค่นี้แหละ อย่าลืมแค่นั้นเอง เดี๋ยวมาใหม่